ส่วนเรื่องของอุโมงค์ต้นไม้น่านนะครับที่จะมีการก่อสร้างเส้นทางน่านท่าวังผาระยะทางเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการคมนาคมเรื่องนี้เป็นประเด็นมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับถึงข้อถกเถียงกันว่าเอ๊ะควรจะมีการตัดหรือควรจะมีการอนุรักษ์หรือควรจะมีวิธีการในการทำเส้นทางอ้อมหรือว่าเลี่ยงเส้นทางหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับเขามีการประชุมกันในทุกด้านทั้งภาคของประชาชนที่ต้องการให้ตัดต้นไม้เพื่อสร้างถนนและก็ภาคของนักอนุรักษ์นะครับปรากฏว่าผลการประชุมในเบื้องต้นนะครับมีมติให้ตัดอุโมงค์ต้นไม้เพื่อรองรับการขยายถนนนะครับ โดยนายอาภรณ์ นิลสิริรักษาการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดน่านพร้อมด้วยนายอุดมชำนาญยารองผู้อำนวยการแขวงการทางน่านที่สองประชุมร่วมกันมีตัวแทนภาคประชาชนที่รับความเดือดร้อนจากอุโมงค์ต้นไม้และกลุ่มอนุรักษ์อุโมงค์ต้นไม้นำโดยนายชายหลวงดิษฐบำรุงนะครับหลังพบว่าอุโมงค์ต้นไม้ช่วงกิโลเมตรที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านระยะทาง แปดร้อย เมตรที่ส่วนใหญ่เป็นต้นจามจุรีกว่าร้อยต้นถูกตัดแต่งกิ่งเหลือเพียงลำต้นเท่านั้นบางคนบอกว่าโอ้โหอวสานแล้วนะอุโมงค์ต้นไม้แม้จะว่าเป็นต้นจามจุรีก็ตามแต่ว่าทางทางทางการทางหน่วยงานเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกหนักใช่ไหมฝนตกหนักมีพายุพัดลมแรงนะฮะก็มีความจำเป็นต้องตัดต้นไม้เหล่านี้เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับโดยการประชุมเมื่อวานนี้นายอุดมชำนาญยารองผู้อำนวยการแขวงการทางน่านที่สองก็ชี้แจงนะครับว่าการตัดแก่งตัดกิ่งเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าที่ผ่านมาอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยที่ประชุมมีมติให้ก่อสร้างถนนสี่เลนช่วงอุโมงค์ต้นไม้ทั้งหมดตามโครงการขยายถนนเส้นน่านท่าวังผาระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตรเชื่อมสู่ประเทศลาวเพื่อรองรับการสัญจรและโลจิสติกที่จะเพิ่มขึ้นส่วนต้นไม้ที่อยู่บริเวณอุโมงค์ต้นไม้ แปดร้อย เมตรให้มีการปรับรื้อตามความเหมาะสมของการก่อสร้าง ตรง แปดร้อย เมตรแหละครับที่เป็นข้อถกข้อเถียงกันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากนั้นนักอนุรักษ์ก็ขอเถอะขอ แปดร้อย เมตรตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่ากลัวจะถูกตัดไปซะหมดจะไม่เหลืออุโมงค์ต้นไม้น่านให้เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ มีความจำเป็นต้นไม้เก่าแก่นะฮะโดยนายอาภรณ์รักษาการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดน่านก็บอกว่ากำลังทำเรื่องอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็ส่งไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้รับทราบถึงเรื่องต่างๆและจะได้ดำเนินการแก้ไขต่อไปโดยทางกลุ่มที่คัดค้านและกลุ่มที่เห็นด้วยก็ได้ยื่นเอกสารเข้ามาเพื่อให้ศูนย์ดำรงธรรมรับเรื่องไว้พิจารณานะครับขณะเดียวกันมีการบอกว่าหากนำสายไฟฟ้าลงดินนั้นก็ต้องใช้งบประมาณดีกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ